TRNTV สวัสดีครับหวยไทยรัฐชัดๆครับท่านผู้ชมอีก3วันหวยออกงวดนี้1 ธันวาคม 2564 กองสลากยังไม่สัญจร ก็เหลือเวลาอีกเพียง3วันว่าที่เศรษฐีมีหวยเลขเด็ดกันหรือยังครับ งวดนี้กองสลากออกผลรางวัลลอตเตอรี่งวดประจำวันที่1 ธันวาคม 64 จากสนามบินน้ำเตรียมลุ้นกันได้เลยว่าใครเนี่ยจะรับทรัพย์ใหญ่เดือนสุดท้ายของปี 64 ครับ ก็เมื่อวันที่ 28 พฤศจิกายน 2564 ผู้สื่อข่าวได้รายงานว่าเหลือเวลาอีกเพียง 3 วันจะมีการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือว่าลอตเตอรี่งวดประจำวันที่ 1 ธันวาคม 2564 ทั้งนี้สำหรับบรรยากาศการขายลอตเตอรี่งวดนี้ก็ได้มีการพบว่าเลขเด็ดและเลขดังถูกกว้านซื้อไปจนหมดเลยโดยเฉพาะเลขมงคลไม่ว่าจะเป็นในเขตกรุงเทพและต่างจังหวัดแต่เลขอื่นๆที่ยังหาซื้อได้ตามแผงค้าเนี่ยก็ยังพอเหลืออยู่ ลอตเตอรี่เนี่ยมีให้เลือกซื้ออยู่อีกมากมายเช่นกันนะครับท่านผู้ชมครับไม่จำเป็นจะต้องเป็นเลขเด็ดเลขดังเท่านั้น แต่ทว่าในขณะที่บางคนครับไม่ลืมที่จะเสาะหาเลขเด็ดจากโซเชียลครับท่านผู้ชม เนื่องจากว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคไวรัสโควิดเนี่ย หรือแม้กระทั่งเลขเด็ดตามความเชื่อทั้งความฝันสิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่ของแบบนี้เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับดวงของแต่ละคนนะครับผม อย่างไรก็ตามครับท่านผู้ชมมาเข้าเรื่องกันเลย สำหรับการออกรางวัลลอตเตอรี่งวดวันที่1 ธันวาคม 2564 ท่านผู้ชมครับวันนี้เนี่ย TRNTV จะขอนำเสนอ ข่าวหวยเกี่ยวกับข่าวหวยไทยรัฐออนไลน์ก็เป็นดังรูปภาพที่ท่านได้เห็นกันเลยนี่แหละครับลองดูกันดูนะครับผม มีอยู่ทั้งหมด5ตัว เดี๋ยวผมจะบอกนะครับว่ามีเลขอะไรกันบ้างโดยจะบอกจากบนสุดซ้ายสุดมาก่อนนะครับ เพื่อที่ว่าจะบอกไปยังขวาสุดล่างสุด ตามลำดับนะครับผม เลขแรกนะครับที่ได้ขึ้นมานั่นก็คือ4ต่อมานะครับนั่นก็คือ5ต่อไปเรื่อยๆนะครับ ข้างล่าง3ตัวก็จะเป็น1 3 8เป็นยังไงกันบ้างครับท่านผู้ชมทุกท่านบอกไปครั้งเดียวแล้วกันนะครับท่านผู้ชมทุกคนก็สามารถดูได้ดังรูปภาพหรือว่าถ้าใครที่ฟังไม่ทันเนี่ยสามารถกดย้อนดูกันได้ แต่ถ้าจะให้ดีนะฮะ คุณผู้ชมครับกรุณาช่วยกดติดตามช่อง YouTube TRNTV เพราะว่าถ้ามีข่าวหวยไทยรัฐออนไลน์มาเมื่อไหร่กระผมคนอ่านข่าวก็จะขออนุญาตนำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันครับ ไทยรัฐหวยชัดๆมาแล้วครับผม